Dairy ช่อง ห้า
ช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดภูเก็ตครับ จะพาไปดูบรรยากาศการเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสิน รักอิงตำนานจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งในโรงภาพยนตร์ โดยคุณเอกชัย ศรีวิชัย ไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ
ภาพยนตร์ตำนานรักสารสินถ่ายทำที่จังหวัดภูเก็ต เป็นเรื่องราวความรักที่รันทดของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ที่ชื่อครูอิ๋วและโกดำ เป็นเรื่องจริงที่หลายคนไม่เคยลืม ครูอิ๋วมีอาชีพเป็นครู ส่วนโกดำมีอาชีพเป็นคนขับรถสองแถวที่จังหวัดภูเก็ต แต่ทั้งคู่ถูกกีดกันในความรัก จนตัดสินใจใช้ผ้าขาวม้า มัดตัวติดกันกระโดดลงทะเล ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดย ฟ้า ขวัญนคร รับบทเป็นนางเอก และกำกับภาพยนตร์โดย เอกชัย ศรีวิชัย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้า ขวัญนครค่ะ วันนี้น้องฟ้ารับบทเป็นแม่อิ๋วนะคะ หรือว่าคุณอิ๋วนั่นเอง ก็คือนางเอกค่ะ คุณอิ๋วจะเรียนครูต่อค่ะ ก็จบไปก็จะเป็นครูประมาณเนี้ยค่ะ ประสบการณ์ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ก็คือเป็นเรื่องแรกในชีวิตของน้องฟ้าเลยค่ะ ก็ได้รับโอกาสจากพ่อเอกชัย ศรีวิชัย แล้วก็อาจารย์พยัคฆ์คำพันธ์นะคะ ก็ให้โอกาสก็คือเป็นเรื่องแรกเลย จากที่น้องฟ้าเคยร้องเพลงนะคะ เมื่อกี้ที่เห็นก็คือพ่อเอกชัย ศรีวิชัยนั่นเอง ก็คือเป็นผู้กำกับนะคะ แกก็จะมาแบบลับๆล่อๆหน่อยนะคะ ก็จะ แล้วก็ไปทำงานต่อค่ะ ค่ะ ยากง่ายขนาดไหนใช่ไหมคะ ภาพยนตร์กับ กับ การร้องเพลงก็น้องฟ้าคิดว่าเป็นเหมือนกับ ถ้าเกิดเป็นวงการก็เหมือนพี่กับน้องอะค่ะ เรื่องราวก็จะเป็นคู่รักคู่หนึ่งนะคะ ที่ถูกพ่อกีดกัน ครอบครัวกีดกัน อยากให้ไปดูอ่ะ <laughs> อยากให้รอดูดีกว่า เกินนิดนึงนะคะ ก็คือเรื่องราวภาพยนตร์ทั้งหมดอิงมาจากเรื่องจริงทั้งหมดเลย ก็คือเป็นสาว ลูกคนรวยอ่ะอะ ลูกวัวคอผู้หญิงอ่ะ เป็นเด็ก วัวคอก็คือลูกคนรวย มาได้มาปิ๊งกับคนขับรถโชเฟอร์ สองแถว ใช่ ก็เลย พ่อแม่ก็คือกีดกัน เพราะว่าผู้ชายจน เรา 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 เรามีฐานะในระดับหนึ่งค่ะ จนกระทั่งเรารักกันมาก เราไม่ฟังพ่อกับแม่เลย เราเชื่อมั่นในความรักของเรามากกว่า เราก็เลยแบบ ทิ้งทุกอย่างเพื่อไปจบความรักในโลกใต้น้ำ ยังไงก็ฝากรอติดตามภาพยนตร์เรื่องแรกของน้องฟ้า ขวัญนครด้วยนะคะ
ผมผมว่า เอ่อตำนานของความรักในประเทศไทยอ่ะมีอยู่ทั้งหมดสี่สี่สี่เรื่อง ที่เป็นตำนานความรักที่คนจำก็คือ จะมีแม่นาคพระโขนง จะมีหม่าเมียะ เป็นเรื่องของทางเหนือ แล้วก็ จะมีสีดาซึ่งเป็นตำนานรักของสาวประเภทสอง แล้วก็สะพานรักสารสิน ก็คือ เป็นหนึ่งในตำนานของความรักที่ ที่เสียสละ ชีวิตตัวเองเพื่อบูชาความรัก เพราะฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่าเอ่อ ภาพยนตร์ที่อยากจะ อยากจะเล่าถึง ความ ความแตกแยกของครอบครัวหรือว่าการดูฉุดู คือถ้าภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่าการ บูลลี่หรือว่าความเหลื่อมล้ำทางสังคมอ่ะ มันไม่ได้มีนะปัจจุบันนะคือมันมีมานานแล้วแล้วผมก็อยากจะ หยิบเอาเรื่องนี้มาเพื่อให้เห็นว่า ให้ทุกคนมาร่วมกันแก้ปัญหาว่า สาเหตุการการฆ่าตัวตายของของ ของคู่รักคู่นี้ มาจากอะไร ทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้น ครอบครัวบีบ หรือ หรือทางออกของพวกเขาไม่มี แล้วทำไมความรักมันถึงถูกกีดกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมว่ามันมันเป็นหนังที่แบบโรแมนติกแล้วก็แล้วก็มันให้อะไรกับคนในสังคมณปัจจุบันนะเยอะมากเลย ทีนี้จะถามว่าอะไรผิดอะไรถูกอ่ะ ผมว่าผมทำไว้ในหนังให้ท่านได้เลือกช้อยว่าท่านจะเลือกเลือกแบบไหนก็ได้ อ่า เลือกที่จะ เลือกที่จะเชื่อแบบไหนก็ได้ในภาพยนตร์ ผมว่ามันมันเป็นภาพยนตร์ที่ที่ที่เหมาะที่จะเอามาเตือนคนในยุคหลังๆครับ
ก็มีความภูมิใจครับก็ไม่เคยคิดเลยว่า เด็กในค่ายน้องฟ้า ขวัญนครจะได้มาแสดงหนังเรื่องนี้นะครับสะพานรักสารสินถือว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังประวัติศาสตร์แห่งความรัก นะครับเป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้น นะครับที่ภูเก็ตนะครับ มันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่อมตะ ระหว่างหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับก็ไม่คิดไม่ฝันว่าฟ้า ขวัญนครจะได้มีโอกาสเข้ามาเล่นหนังเรื่องนี้ต้องขอบคุณคุณเอกชัย ศรีวิชัยตรงนี้ครับผมนะฮะ สำหรับตัวผมเองนะครับเด็กคนนี้นะฮะผมเชื่อเหลือเกินว่าเขามีความสามารถนะครับ ในเรื่องของการร้องเพลงบนเวทีเขาก็แสดงออกได้ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาได้บท เล่นหนังตรงนี้ผมเชื่อว่าเด็กคนนี้ทำได้ นะครับได้ครูดีครับจากใครครับ คุณเอกชัย ศรีวิชัยคุณถาปกรณ์เดชนันท์แล้วก็ครูเงาะได้มาสอนให้ตรงนี้ครับถือว่าสิ่งที่ดีนะครับได้บรมครูทั้งนั้นครับก็มาช่วยกันติวตรงนี้ <laughs> นะฮะอยากจะฝาก เรื่องราว หนังที่เป็นประวัติแห่งความรักที่เป็นอมตะนิรันดร์กาล สะพานรักสารสินผมเชื่อเลยว่าคุณเอกชัยสร้างเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับมันเป็นตำนานแห่งความรัก นะครับ อยากให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะครับได้ดูว่าสิ่งที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยความรักของหนุ่มสาวคนหนึ่งยังไม่จางหายไปจากความทรงจำนะฮะเหมือนกับ กระแสสินยังไหลนะฮะสายน้ำยังไหลไปฉันใดก็ฉันนั้นยังไม่มีการที่จะหวนกลับมาตรงนี้นะครับอยู่ในความทรงจำฝากติดตามครับผม
สวัสดีครับ
ไพศาลขุนหนูครับในภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสินผมรับบทเป็นโกดำครับ
ครับผมผมสวัสดีครับผมนายเดอะคอมเมดี้ครับรับบทเป็นโกไข่ครับผม
ครับผม
อ่านี่คนนั้นเลย เฮ้ยเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนว่าเราชื่ออะไรแล้ว
แนะนำตัว
เล่นเป็นอะไร
อ๋อ
สวัสดีครับผมน็อตไผ่ร้อยกอนะครับรับบทเป็นไอ้ใบ้นะครับผมซึ่งเป็นเพื่อนกับอ่าพี่ไพศาลหรือว่าโกดำนะครับผมนะฮะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ครับผม วันนี้เปิดกล้องวันแรกนะครับก็
วันแรกเลย
ครับ
เสียน้ำตาเลย ผมนี่ต้องบอกว่าตาบวมทั้งวันเลย วันนี้ถือว่าเป็นฉากที่ท้าทายมากครับ เพราะว่ารวบรวมฉากดราม่าไว้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็วันนี้มาเก็บซีนที่เกี่ยวกับบ้านของโกธรรม บ้านแม่ บ้านของพี่โกไข่
โกไข่ด้วย
นะครับ บ้านของใบนะครับผม
ครับผม
ฝากภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสินด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตำนานเรื่องความรักนะครับ ที่เล่าต่อกันมานะครับพวกเราก็เกิดไม่ทันหรอกครับ
ครับผม
ก็อยากให้ทุกคน เอ่อ ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้กัน รับรองว่า
ครับ
ได้ทั้งดราม่านะครับ ฮาก็ฮา นี่ตัวฮาเลยนะครับผม
ต้องยกให้เขา
ต้องยกให้เขาครับ ก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องนั้นสะพานรักสารสินด้วยนะครับ โดยเฉพาะ อีกคนหนึ่งนางเอกคู่ขวัญของผมนะครับ
อ่า
น้องฟ้า ขวัญนครนะครับผม
นี่
ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมเร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
Dairy ช่องห้า